และนี่ก็คือ New Crazy City เมืองที่ทุกคนคิดถึงหรือเปล่านะ ช่างมันละกัน
มันคุยกับใครนะ ไม่รู้ว่ะไม่น่าจะบ้า
แต่ว่าตอนนี้อ่ะ ตามผมมา ผมจะพาพวกคุณไปทัวร์ส่วนต่างๆของเมืองกัน นี่ก็คือส่วนของหมู่บ้าน โซนพักอาศัยของชาวเมืองของเรา ไม่สิ ของกูต่างหาก <laughs> เอาว่าไงซีซ่ายังไม่ตายเหรอ
ยังยังยังสบายดียังอยู่
โอเค สบายดีก็ดีแล้ว รักษาตัวด้วยเหรอ โอ้เฮ้ยบ๊อบ สบายดีไหมไม่เจอกันนานเลย
สบายดีครับท่าน
โอ้ยโอ้ยไม่ต้องเรียกท่านหรอกคนกันเอง
โอเคครับไอ้สัตว์
ไง businessman เศรษฐกิจเมืองของเรา อืม เมืองของผมเป็นไงบ้าง
ดีมากเลยครับ
เยี่ยมไปเลย ทำดีมาก เก่งมาก ขอบใจ
ครับผมขอบคุณครับ
เอาละ เราไปดูที่ต่อ
ท่านครับเกิดเรื่องแล้วครับ
เรื่องอะไรก็เอาไว้ก่อนเถอะหน้า ไม่เห็นเราถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
แต่ว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับพวกไวส์ไรเดอร์นะครับ
เหรอ ไปจัดการกันก่อนเลย ขอเวลาสักครู่เดียว
ครับท่านเลยทำได้ที่ทำได้ครับ
โอเค มาต่อกันเลยนะครับ พอดีปัญหาเยอะหน่อย เมืองเพิ่งเปิดอะโซนต่อไปก็คือตลาดนั่นเองนะครับชาวเมืองของเราจะมีความสุขได้ยังไง ถ้าไม่มีแหล่งซื้อขายหรือแหล่งทำมาหากิน ผมจะพาคุณไปดูทีละร้านนะครับว่าเขาขายอะไรกัน ร้านแรกนะครับก็จะเป็นร้านขายเครื่องดื่มทั่วๆไปนะครับ ไม่มีอะไรมาก ร้านต่อไปก็จะเป็นร้านไก่ทอดนะครับ ไก่ทอดโมโห โมโหมากินไก่ทอดสิเหี้ยอะไรเดี๋ยว
อ้าวอะไรบ้างสุดหล่อ
โอ้เอาไก่สิบไม้
ได้เลยสุดหล่อ
ยี่สิบ ยี่สิบเลย
ได้ครับสุดหล่อ
พอเงินกูหมดละ ร้านต่อไปก็จะเป็นร้านปลาหมึกย่าง น้ำจิ้มอร่อยสัตว์ หลายคนอาจจะหงุดหงิดกันในเกมว่าปลาหมึกไม่สามารถกินได้ ตอนนี้เราสามารถนำมาย่างได้แล้ว แต่ก็กินไม่ได้เหมือนเดิมแหละ เอาละไปกันต่อเถอะ ต่อไปเป็นร้านหมูทอดสุดโหด คนกินกระโดดทาน คนขายกระโดดทอด ที่กูไม่ชัดเพราะเขาไม่รัก และเกี่ยวอะไรกันวะ
สนใจไหมครับสุดหล่อ
พอละไอ้เหี้ยตังกูหมดละต่อไปแซลมอนดอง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  แซลมอนดองแปดปีการันตีความบูดเพราะเป็นสูตรของทางร้าน สัตว์เอ้ย เบอร์เกอร์ขอบชีสมีแต่ชีสที่ขอบ หมูสามสิบเนื้อหกสิบไก่ไม่มีไก่หมดกุ้งแพง ภาพไม่ชัดเหมือนสถานะเลย โอเค ฮอทดอกหอมหอมร้อนร้อนๆอร่อยเฮี้ยเฮี้ยฮอทดอกที่ว่า ไม่ใช่หมาตัวนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
โอเคโล่งใจ เคบับไก่อร่อยอย่าบอกใครเพราะหัวใจเป็นของเธออะไรวะเนี่ย นี่เนื้อไก่ใช่ไหมเนี่ยเหมือนไม้เลย เรามาดูของหวานกันดีกว่าของวาวผมมัน ไม่อยากจะพูดถึงว่ะ ช่างแม่งไม่พูดถึงละไปดูของหวานกันดีกว่า ร้านแรกเลยก็คือโดนัทโดนัทครับผมโดนัทยังมีรูเมื่อไหร่กูจะมีแฟนวะ นี่ก็จะเป็นร้านคัพเค้กนะครับ
แสดงว่าคนขายเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ
ทำไมล่ะครับ
ครับเค้ก
ไปเล่นตรงนู้นไป
ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นค่ะเค้ก
มึงไปเล่นตรงนู้นเดี๋ยวกูก็ยิงให้หรอก ต่อไปก็จะเป็นร้านไอศครีมนะครับร้านไอติมนั่นแหละไอติมคลายเครียดกินปุ๊บหายเครียดปั๊บทักเธอปั๊บเธอบล็อกเลยร้านสุดท้ายแต่ไปท้ายสุด ร้านเค้ก หมดมุกแล้ววะเล่นอะไรดีวะ
เค้กไหมครับสุดหล่อ
มุกซ้ำวะ ร้านเค้กครับผมเค้กที่ดีคือเค้กร้านอื่นโอเคงั้นไปกันเถอะ เรามาดูโซนของใช้กันบ้างดีกว่านะครับผมร้านแรกก็จะเป็นร้านปืนนะครับถามว่ามีไปทำไมตอบเลยว่าไม่รู้มีไปงั้นแหละ ร้านเสื้อผ้าอันดับหนึ่งพอมีร้านเดียวเออก็ถูกของมัน ร้านมือถือซื้อซ่อมครบจบราคาถูกหลอก นี่อ่ะ <laughs> ต่อไปเป็นร้านนาฬิกา หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเธอให้เวลาผมแค่ยี่สิบสี่วิ อะไรของแม่งวะถ้าถามว่าทำไมผมไม่พาพวกคุณเข้าไปดูข้างในอะคำตอบก็คือข้างในมันยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยมึงดูข้างนอกดิร้านแม่งก๊อปวางชัดๆสีก็ยังเหมือนกันเลยและร้านสุดท้ายของจริง ร้านลูกชิ้นสุดเกย์ ขายดีไหมพี่ชาย
ไม่ได้ขายดีขายลูกชิ้น
ครับผมขอบคุณครับพี่ เออผมลืมบอกตลาดนี้มีที่นั่งให้มานั่งกินของกินกันด้วยนะครับใครมีแฟนมานั่งกินกับแฟนได้นะส่วนใครไม่มีผมก็ไม่มีเหมือนกันเอาล่ะต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูจัตุรัสกลางเมืองกันนะครับที่มันไม่ได้อยู่กลางเมืองเลย และนี่ก็คือจัตุรัสกลางเมืองเย่ไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่หรอกเอาไว้อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้กูยังไม่ได้คิดช่างมันละกัน ผมว่าผมจะเพิ่มสวนสาธารณะด้วยนะแล้วก็บ้านของผมเองเป็นเจ้าของเมืองแต่ไม่มีบ้านมันก็ดูแปลกๆนะเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันส่วนคลิปนี้ผมก็จะมาบอกว่าผมยังอยู่นะครับผมไม่ได้หายไปไหนที่ไม่ได้ลงคลิปก็เพราะว่าขี้เกียจล้วนๆส่วนเรื่องที่ลูกน้องผมมาแจ้งปัญหาเกี่ยวกับพวกเวสต์แลนเดอร์ ใครอยากรู้ว่าปัญหานั้นคืออะไรกดติดตามรอชมคลิปต่อไปนะครับส่วนวันนี้ผมไปละโชคดี